ครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็เป็น session สุดท้ายก่อนที่เราจะไปพักรับประทานอาหารกันเนาะก็ ผมแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับบดินทร์ สืบสุตินนะครับ ก็จาก AIS นะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคยกับ AIS มาบ้างเนาะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนอกจากธุรกิจที่เราทำธุรกิจ mobile แล้วเนี่ยเรายังเป็นอีกอีกธุรกิจหนึ่งในเรื่องของ Enterprise นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยในในในห้องที่สองเนี่ยเราพูดถึง IT Modernization Infrastructure เนาะเราจะทำยังไงให้ Infra เดิม ๆ ที่เรามีอยู่เนี่ยตอบโจทย์กับสิ่งที่ปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าธุรกิจเราขยับไปมากกว่าการที่เราใช้งานเป็น Server Storage เป็น Three Tier Architecture แล้วเนาะเรามองถึง Cloud เรามองถึงแอปพลิเคชัน เรามองถึง เอ ไอ นะครับ เรามองถึง Infrastructure ที่มันต้องรองรับ Workload ใหม่ๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับในการเล่าให้ฟังว่าแล้ว AIS เรานะครับเราขยับตัวไปอยู่ในยุคธุรกิจที่เป็นการสู่ในยุคที่เรียกว่าเป็น Modernized Infrastructure ยังไงนะครับก่อนที่จะไปเล่าว่า AIS เนี่ยเราทำอะไรตอบโจทย์กับความต้องการในตลาดนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มมีการขยับ แล้วก็เราเริ่มมีการใช้คลาวด์มากขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าตลาดไทยตลาดคลาวด์ในไทยเนี่ยมีการเติบโตนะครับ ปัจจุบันเนี่ยยอดการเติบโตอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการในการ drive ในในเรื่องของคลาวด์นะครับ เหตุผลที่ทำให้ตลาดคลาวด์ในไทยเนี่ยทำไมถึงเติบโตนะครับ ก็อาจจะมาจากเรื่องแรกก็คือเรื่องของการ drive นะครับ โดยในเรื่องของ government cloud นะครับ มี policy ต่างๆ หรือหลาย ๆ องค์กรเนี่ยเราเริ่มพูดถึง data localization เนาะ data ต้องเก็บอยู่ในประเทศไทยนะครับ เราพูดถึง data sovereignty ก็คือเก็บอยู่ในไทยไม่พอต้องถูกควบคุมดูแลด้วยกฎหมายในประเทศไทยด้วย อันนี้คืออย่างแรกนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเราจะเห็นได้ว่าเทรนด์มันมีการเติบโตเรื่องของตัว เอ ไอ เอ็ม แอล เนาะ เรามีการพูดถึงเรื่อง Intelligent Platform นะครับ เรามีการพูดถึงเรื่องการ adopt เอา Analytics ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้งานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานแค่ที่เป็น private แบบเดิมละ เรามีการใช้งานในลักษณะที่เป็น cloud อื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็น on-prem นะครับ private cloud นะครับ รวมไปถึงเรา beyond มากกว่านั้นก็คือเราใช้ cloud หลาย ๆ cloud หรือลักษณะที่เป็น multi cloud นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็น challenge เนี่ยก็คือว่าหลาย ๆ องค์กรนะครับไม่รู้ว่าจะก้าวไปสู่การทำยังไงให้ infrastructure ของของตัวเองครับ มัน modernize เนาะ มันรองรับ workload ใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันยังไงนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นภาพรวมของตลาดแล้วก็ทำไมถึงถึงเกิดในเรื่องของการทำ modernize infrastructure เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็น key หลักๆเนี่ยทำให้การ modernize infrastructure เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยก็ผมสรุปมาประมาณ สี่ ข้อหลักๆนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องการ infrastructure เนี่ยที่มันมีความคล่องตัวนะครับ มันมีความรวดเร็วนะครับทำยังไงก็ได้ให้ตอบโจทย์การไปเป็น Modernize Infra ได้อย่างรวดเร็วที่สุดนะครับหรือการใช้ในลักษณะที่เป็น Cloud หรือ Automation มากที่สุดนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยเราทำยังไงให้การ Modernize ของเราเนี่ยมัน save cost นะครับ มันลดในเรื่องของ operation cost นะครับ เราคงไม่ทำ modernize แล้วเกิด cost ที่สูงขึ้นนะครับ คนที่เป็น operation เนี่ยมีความซับซ้อนในการบริหารจัดการมากขึ้น อันนี้เราคงไม่ทำนะครับ แล้วก็พอเราพูดถึงเรื่อง cost เนี่ยเราพูดถึงเรื่อง flexible model เราพูดถึงเรื่องของการ pay as you go หลาย ๆ คนถ้าเกิดใช้ cloud เราจะได้ยินคำว่า pay as you go pay as you go นะครับ คือ pay as you go เนี่ยมันคือคุณใช้งานเท่าไหร่ คุณก็จ่ายเท่านั้น อันนี้เป็นคอนเซปต์ของ cloud นะครับ แล้วก็ส่วนที่สามเนี่ย ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญก็คือ เวลาเราจะทำ infrastructure หรือเราจะทำ cloud เนี่ย security นะครับ เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็หลาย ๆ องค์กรเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น security come first เนาะ ก็คือ security ต้องมาก่อนนะครับ รวมไปถึงเรามี security แล้วเนี่ยเราต้องคำนึงถึง compliance นะครับข้อมูลที่เราจัดเก็บอยู่ comply compliance อะไรบ้างนะครับ หรือข้อมูลหรือ data หรือ infra ที่เราไปจัดเก็บอยู่เนี่ยเขาถูกบริหารจัดการ ถูกเก็บข้อมูลอยู่ในประเทศไทย ถูกควบคุมด้วยศาลไทยกฎหมายไทยหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะต้องเป็นเป็นข้อ concern ข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของ innovation นะครับ การที่เราจะ drive ไปสู่ modernized infrastructure เนี่ย เรื่องของแพลตฟอร์มที่ต้องรองรับ innovation ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ เอ็ม แอล เรื่องของ generative เอ ไอ นะครับ หรือเรื่องของการทำ modernize data modernize application เนี่ย ก็ต้อง support ในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะบอกว่า นอกจาก key driver เมื่อสักครู่แล้วเนี่ยการที่เราจะมี modernize infrastructure ที่สมบูรณ์เนี่ย เราอาจจะต้องคำนึงในเรื่องของการที่เรามี infra นะครับอยู่ในประเทศไทยของเราเองนะครับ เรื่องของ localized infrastructure data sovereignty หรือ data localization นะครับ อันที่สองเนี่ยเรามองถึงแพลตฟอร์มที่มัน ready เนาะการที่เราจะเลือกแพลตฟอร์มที่ ready เนี่ยถามว่าเราเลือกจากอะไรนะครับ ก็คือเราเลือกจาก หนึ่ง ความปลอดภัย เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนเนาะสองแพลตฟอร์มที่มัน ready เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันก็คือการที่แพลตฟอร์มของเราเนี่ยรองรับการขยายได้ อาจจะเป็นการขยายได้อย่างอัตโนมัตินะครับ เวลามี workload ปุ๊บ แพลตฟอร์มสามารถ scale ซี พี ยู memory scale hard disk ขึ้นไป หรือว่า scale database ให้รองรับการขยายเพิ่มลด workload ได้อย่างอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รองรับ Advanced Application ใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ อันนี้ก็คือความสามารถของแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือสิ่งที่จะ drive ให้เกิดการทำ Modernize Infrastructure ณวันนี้ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เราคงไม่ได้ทำแพลตฟอร์มที่เทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีสมัยก่อนเนาะเราเราเรา concern เรื่องของเทคโนโลยีต้องเป็นเทคโนโลยีที่ง่ายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์กับ workload ใหม่ ๆ พอเราพูดถึงเทคโนโลยีไปแล้วเนี่ยเราพูดถึง การ support บ้างนะครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยบางทีเราใช้งาน Infrastructure เนี่ยหรือว่าเราใช้งาน Cloud อื่น ๆ เนี่ยเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของการ support เนาะบางทีอาจจะในเรื่องของภาษานะครับเรื่องของการสื่อสารเคสต่างๆ จะบอกว่าการ support ก็มีส่วนนะครับ การที่เราสามารถสื่อสารบอกปัญหาหรือบอกว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเป็นเป็นเป็นด้วยภาษาไทยของเราเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการสื่อสารแล้วก็ง่ายต่อการแก้ปัญหานะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งนะครับตัวตัวที่สามารถ drive ให้เกิดการทำ modernize infrastructure ได้ง่ายนะครับถามว่าแล้ว AIS เข้ามาตอบโจทย์เรื่องไหนนะครับในการทำ infrastructure modernization นะครับ หลาย ๆ ท่านถ้าเกิดย้อนกลับไปวันที่เราเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับที่ที่ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยจะเห็นว่า AIS เราเนี่ยเราได้เปิดตัวสิ่งที่เรียกว่าเป็น AIS Cloud เนาะ AIS Cloud เนี่ยเราเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นไทย Hyperscaler นะครับไทย Hyperscaler ในที่นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราให้บริการมากกว่า สองร้อย service นะครับอันนี้ก็มากกว่า ร้อย ก็คือปัจจุบันเราอยู่ประมาณ สองร้อย service ที่เราให้บริการทุกท่านจะเห็นได้ว่าเราให้บริการตั้งแต่ IaaS นะครับ IaaS ก็คือ วี เอ็ม ทั่วไปเนาะเป็น ซี พี ยู Memory Hard Disk เวลาขอ workload เข้ามานะครับ เรามีคอนเทนเนอร์นะครับ เรามีตัว storage เรามี network นะครับ มากไปกว่านั้นอย่างที่เรียนไปวันนี้เราอยู่ในยุคที่เราไม่ได้มี requirement มาขอแค่ ซี พี ยู Memory Hard Disk ละนะครับเรามีแพลตฟอร์มสำหรับ Developer นะครับที่เข้ามาดูในเรื่องของการทำ Develop นะครับ เรามีแพลตฟอร์มสำหรับการทำเรื่องของ Data Integration นะครับ เรามีแพลตฟอร์มสำหรับการทำ Database มากกว่า Database เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มสำหรับการทำ Autonomous Database ก็คือเรามี เอ ไอ ที่คอยช่วยบริหารจัดการ Database ให้กับลูกค้านะครับ และมากกว่านั้นเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มสำหรับ เอ ไอ เอ็ม แอล เรามี pre-trained model นะครับที่อยู่บน AIS Cloud นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Speech to Text ทำ Document นะครับทำ เอ ไอ Vision นะครับอยู่บนแพลตฟอร์มของเรา แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับเรามีเรื่องของ Security ที่คอยบริหารจัดการนะครับดูแลเรื่องของ Security ของการใช้งานทั้งหมดอยู่บน AIS Cloud นะครับอันนี้ก็เป็น service ต่างๆ อันนี้ผม recap ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราเปิดตัวไปเนี่ยเราเรียกว่าเป็นตัวไทย Hyperscaler Cloud นะครับเราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่เราให้บริการ Cloud ในรูปแบบที่ตอบโจทย์คนไทยนะครับ อันนี้ก็คือเราดีไซน์ Cloud ออกมาเพื่อคนไทยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยถูกควบคุมดูแลด้วยกฎหมายไทยนะครับ เรา comply ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Localization Data เก็บอยู่ในไทยนะครับ เรา comply ในเรื่องของคนที่บริหารจัดการทั้งหมดเป็นคนไทย แล้วก็เรา comply เรื่องของ Data Jurisdiction ก็คือถูกควบคุมดูแลด้วยกฎหมายแล้วก็ศาลไทย อันนี้คือ Cloud สำหรับคนไทยอย่างแท้จริงนะครับ อีกอันหนึ่งที่ลูกค้าจะได้จาก AIS Cloud ก็คือเรื่องของตัวฟีเจอร์ที่เทียบเท่ากับ Hyperscaler นะครับทุกท่านใช้งาน Hyperscaler อื่น ๆ ได้ experience แบบไหน ลูกค้ามาใช้งาน AIS Cloud ก็จะได้ experience แบบนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ self provisioning การ ขยายเพิ่มลด resource นะครับรวมไปถึงการบริหารจัดการต่างๆ ก็จะได้รับฟีเจอร์ต่างๆ เหมือน Hyperscaler เลยนะครับแต่ว่าอยู่ในไทยนะครับ เเรื่องของ Security นะครับเป็นสิ่งสำคัญเมื่อกี้ผมพูดไปว่าการที่เราจะทำ Infrastructure ของเราเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าก่อนหน้านี้เรามี Infra อยู่ในอยู่ในบริษัทเราอยู่ใน Data Center ของเราเนาะเรื่อง Security เนี่ยเราควบคุมดูแลเองได้นะครับการที่เราจะปรับเปลี่ยนอาจจะเป็น On Prem ไปขึ้นบน Cloud ทีนี้อาจจะต้อง concern เรื่องของเอ๊ะแล้วมันจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ Data เนี่ยมันไปเก็บอยู่ตรงไหนไม่รู้ในในประเทศไทย Data Center ของ AIS Cloud อยู่ตรงไหน อันนี้เราเราก็อาจจะไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็จะ concern เรื่องของ Security นะครับผมจะเรียนอย่างนี้ครับก็คือว่า บน AIS Cloud เลยเนี่ยเรา concern เรื่อง Security เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะในสไลด์เนี่ยจะเห็นได้ว่า Security come first นะครับ เรามีการ protect นะครับในทุกๆ layer ของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น ก่อนเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังจากที่ Data เข้ามาแล้ว เรามีในเรื่องของตัว Web Application Firewall ที่ protect อยู่ เรามีระบบ Monitoring นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Security Monitoring ดูเรื่องของ Threat Intelligence นะครับ เรามีเรื่องของตัว Data Encryption นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ส่งเข้าส่งออกนะครับ เรามีการทำ Encryption รวมไปถึงข้อมูลที่ถูกจัดเก็บอยู่ใน Storage ในทุกๆ รูปแบบบน AIS Cloud เรามีการ encryption ในระดับที่เป็น Data at rest ทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่า อันนี้คือเรื่องความปลอดภัยที่เรา concern นะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงว่า เราจะลงทุน ในเรื่องของการ maintenance ระบบละ เราไม่ต้องมาดูว่าปีนี้เราจะ เอ็ม เอ เท่าไหร่ เราจะต้องมีฮาร์ดแวร์ชุดนั้นชุดนี้เท่าไหร่ เอ็ม เอ ใกล้จะหมดหรือยังนะครับ เราเปลี่ยนจากการที่เราลงทุนเรื่องของ maintenance เราไปลงทุนเรื่องของการ invest อ่ะขอโทษครับ innovation นะครับ innovation คืออะไรก็คือการที่เรานะครับมองหาแพลตฟอร์มที่ อาจจะเป็นเรียกว่าผมผมเรียกว่า right sizing สำหรับ infrastructure นะครับ ก็คือเรามี workload เท่าไหร่ เราหา infrastructure ที่เหมาะกับการใช้งานของเราได้นะครับ ส่วนที่สองเนี่ยการใช้งานเนี่ย มันจะต้องเหมาะกับ workload ของเรานะครับ เราสามารถดูการใช้งานแบบ real time ได้ เราสามารถใช้งานแบบใช้เท่าไหร่ จ่ายเท่านั้น วันนี้ไม่ต้องการใช้งานฉันปิดนะครับ อีกวันหนึ่งใช้งานฉันเปิดนะครับ ระบบการ charging ระบบ billing หรือระบบ consumption ต่างๆ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นแบบ pay as you go อย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าการที่ลูกค้าเนี่ย shift จาก investment maintenance ไปเรื่องของ innovation นะครับ เรามี infrastructure ที่เหมาะกับ workload ของเราเนี่ย ก็จะช่วยลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ operational energy นะครับ เรื่องของ total cost of ownership หรือ ที ซี โอ เนี่ย ไปมาก ไปมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในการทำ IT transformation นะครับ คราวนี้เนี่ย พอพูดว่า transform transform เนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะแล้วมันจะ transform ไปแบบไหน แล้วการที่ transform จากของเดิมไปเป็นของใหม่เนี่ย มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ผมจะเรียนอย่างนี้ครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เรา start จาก private cloud หรือ on-prem cloud เนี่ยไปไปใช้งาน cloud เนี่ย เราสามารถเลือกนะครับการการ transform ไปได้ โดยที่อาจจะไม่ได้ impact กับแอปพลิเคชันเดิมของลูกค้า หรืออาจจะไม่ได้ impact กับ Data เดิม หรืออาจจะ impact แต่ก็จะ impact ให้น้อยที่สุดนะครับ ถามว่าทำยังไงให้ impact น้อยที่สุดนะครับ จะเห็นได้ว่าบนบน service ของเราเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่าเป็น lift and shift service นะครับ เรามี cloud engineer เนี่ยที่จะคอยให้คำปรึกษา แล้วก็คอยดีไซน์ แล้วก็พาลูกค้านะครับตั้งแต่ on prem เนี่ยขึ้นมาอยู่บน AIS Cloud ของเรานะครับ อันนี้ก็อันแรกในเรื่องของ lift and shift นะครับ เรามีสิ่งที่เรียกว่าเป็น next gen cloud infrastructure นะครับที่รองรับ workload ใหม่ ๆ ของลูกค้านะครับ ออพอเรามี next gen cloud infrastructure เนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของนอกจาก การที่เรามี infra ที่ที่ดีแล้วนะครับ มันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของ performance นะครับที่ลูกค้าเนี่ยสามารถนำ workload มาใช้งาน แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของ performance ได้อย่างดีนะครับ พอตอบโจทย์เรื่อง performance แล้วเนี่ยเราก็จะตอบโจทย์เรื่องของ การที่เราไปอยู่ infra ใหม่ๆนะครับ การที่เรามีโมเดลแบบ pay per use เนี่ยมันก็จะช่วยลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้ รวมไปถึงอันสุดท้ายนะครับเรื่องของ comprehensive นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปคือบน AIS Cloud เนี่ยเราไม่ได้มีเฉพาะที่เป็น infrastructure as a service ละ เรามีแอปพลิเคชันนะครับ เรามี PaaS เรามี database เรามีแพลตฟอร์มสำหรับรองรับ ไม่ว่าจะเป็น developer นะครับหรือโปรแกรมเมอร์อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอันแรกที่เราเรียกว่าการ transform infra นะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยพอเราพูดถึง transform infra แล้วเนี่ยหลาย ๆ หลาย ๆ ลูกค้าก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเราอ่าฉันมีแอปพลิเคชันล่ะ ฉันจะ transform ไปเป็น modern application ยังไงนะครับ หรือ ฉันมี Data ที่มาจากหลาย ๆ ซอส ปัจจุบันเนี่ยเราคงเลี่ยงไม่ได้ว่าลูกค้าหนึ่งรายอะครับคงไม่ได้มี Database แค่ถังเดียวเนาะบางองค์กรอาจจะใช้ Database หลาย ๆ ยี่ห้อ อาจจะเป็น เอส คิว แอล อาจจะเป็น MongoDB หรืออาจจะเป็น Postgres ซึ่ง การที่เราจะทำยังไงให้ Data ที่มันมีหลาย ๆ ซอสนะครับ integrate ร่วมกันหรือเราเรียกว่าเป็น Modernize Data เนี่ย ทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด และทำยังไงให้มันง่ายนะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราไม่มีแพลตฟอร์ม ที่ดีทำได้ไหมนะครับ อาจจะทำได้แต่ว่าอาจจะใช้เวลาเนาะปัจจุบันนะครับผมจะเรียนว่า บน AIS Cloud เราเนี่ยเรา support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Modernize Application นะครับเรา support ในเรื่องของการทำ Modernize Data Platform นะครับ ในแง่ของการ support Modernize Application ก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์ม as a service นะครับที่ support workload หลาย ๆ รูปแบบของลูกค้าเลยนะครับ วันนี้เนี่ยถ้า developer เดินมาเนี่ยเขาคงไม่เดินมาบอกเราว่าผมขอ ซี พี ยู สี่ Memory สิบหก Hard disk ห้า เท เป็น solid state เขาคงไม่ได้บอกแบบนี้นะครับเขาคงเขาจะเดินมาถาม ไอ ที ว่าเขาอยาก dev GitHub เขาอยาก dev Terraform เขาอยาก dev Jenkins คุณพร้อมหรือเปล่านะครับ ไอ ที ก็เอ๊ะมันคืออะไรยังไง infra เราเตรียมพร้อมหรือเปล่า ถ้าเกิดสมัยก่อนนะครับ เราก็คงต้องไปจัดหาแอปพลิเคชันเนาะจัดหาอะไรเพื่อที่จะมาตอบโจทย์กับ Developer นะครับ ผมจะเรียนว่าบน AIS Cloud เราเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มที่ ready สำหรับคนที่เป็น Developer นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแค่ตัวอย่างคร่าวๆของตัวที่เป็น Developer Tool นะครับเรา support ในเรื่องของคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ พี เอช พี Java Python นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ ready ทั้งหมดแล้ว คนที่ใช้คอนเทนเนอร์เดินมาบอกว่าฉันอยากใช้ Kube นะครับหรือ Native Container เรา support นะครับรวมไปถึงบางคนอาจจะ familiar เกี่ยวกับคอนเทนเนอร์ที่เป็นของ Oracle นะครับก็คือ Oracle Container Engine หรือ โอ เค อี อันนี้ก็ support ด้วยเหมือนกันนะครับเราพูดถึงในมุมของ low code application low code no code เนาะเขียนโค้ดยังไงให้มันใช้งานได้ประสิทธิภาพ โดยที่ใช้โค้ดน้อยที่สุด บน AIS Cloud เรามี tool ที่เรียกว่า Apex นะครับ support ในเรื่องของการทำ low code no code application รวมไปถึงเมื่อกี้ผมมีพูดไปแล้วว่าบนแพลตฟอร์มเราเนี่ยเรามี pre-trained model นะครับสำหรับ support ใน part ที่เป็น เอ ไอ เอ็ม แอล Service นะครับวันนี้เนี่ยมองหา solution เรื่องของ Speech to Text เนาะเรามีแพลตฟอร์มที่ pre-trained model อยู่ข้างบน AIS นะครับเรามีเรื่องของ Document เรามีเรื่องของ Vision นะครับ Analytic ภาพยังไง เรามี pre-trained model อยู่ข้างบน AIS Cloud Platform นะครับอันนี้ก็อันแรกเรื่องของ Modernize Apps นะครับถัดมาเนี่ยพอเรา Modernize App ไปแล้วเนี่ยลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ แล้วเกิดฉันอยากจะทำ Modernize Data ล่ะนะครับบน AIS Cloud เราเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัว Data Integration นะครับ Data Integration เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ลูกค้ามี Data จากหลาย ๆ ซอสนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราคงไม่ได้มี Data ที่เก็บอยู่ Database ถังเดียวเนาะเรามี Data ที่มาจากแหล่งอื่น เรามี Data ที่มาจากแอปอื่น หรือบางองค์กรนะครับมีการทำในเรื่องของ ไอ โอ ที device ก็อาจจะมาจาก ไอ โอ ที device ที่อาจจะมาจากหลักพันหลักหมื่นอุปกรณ์นะครับ ทีนี้เนี่ยการที่เรามี Data จากหลาย ๆ ซอสเนี่ยเราจะทำยังไงให้ Data เนี่ยเห็นเป็นผืนเดียวกัน หรือเรายังไงเราจะทำยังไงให้เอา Data จากหลาย ๆ ซอสนะครับมามาต่อยอดให้เกิดประโยชน์นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรามี tool ที่เรียกว่าเป็น Data Integration Platform นะครับ สามารถเอา Data ที่มาจากหลาย ๆ ซอสเนี่ยเอามามัดรวมกันนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นในเรื่องของ Real Time processing นะครับ ดูในลักษณะของตัวที่เป็น Real Time Transaction นะครับ เอา Data ที่มีมีอยู่จากหลาย ๆ ซอสหลาย ๆ แหล่งเนี่ยมาทำเป็นในเรื่องของ Data Lake Data Warehouse นะครับ อันนี้ก็จะมีอาจะมี tool ที่เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการทำ Modernize Data Application นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะเรียนก็คือว่า นอกจาก Database ปกติแล้วที่เรามีให้บริการนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีในเรื่องของ เอ ไอ Database นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในยุค เอ ไอ เนาะเราคงไม่พูดถึง เอ ไอ ไม่ได้นะครับ บน AIS Cloud Platform เนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่าเป็น เอ ไอ Database หรือ Autonomous Database นะครับ Autonomous Database ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่า Autonomous เนาะ Autonomous Database เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการที่ ลูกค้านะครับมี Database ไม่ว่าจะเป็น Database แบรนด์อื่น ๆ หรือ Database หลาย ๆ แบรนด์นะครับหลาย ๆ แบบ เขาก็จะเอามาทำเป็นลักษณะของ Converged ดี บี เอามามัดรวมกันนะครับ แล้วก็ใช้ตัวที่เป็น เอ ไอ เนี่ยครอบเข้าไปนะครับในเรื่องของการทำ Autonomous Database ซึ่งการทำ Autonomous Database เนี่ย ลูกค้าจะได้ในเรื่องของ Auto Tuning นะครับ Auto Patch Auto Provisioning เนาะ Auto Backup นะครับบน Database ของลูกค้านะครับ ตรงนี้เองเนี่ย มันช่วยเกิดประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือเกิดประโยชน์ในเรื่องของ Database Admin เนี่ยไม่ต้องมาคอยปวดหัวในเรื่องของการบริหารจัดการ Database นะครับ Database Admin เนี่ยก็จะสามารถเอาเวลาเนี่ยไปดูในเรื่องของ Data ส่วนอื่นๆทำ Integration Data อื่นๆนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ย ให้แพลตฟอร์มครับให้ AIS Cloud เป็นคนจัดการนะครับแล้วก็ การที่เรามี เอ ไอ Database เนี่ยเราสามารถต่อยอดนะครับไปในสู่ในเรื่องของการ ทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็น Select เอ ไอ เนาะจะเห็นได้ว่า ตรงตรงภาพเคลื่อนไหวตรงนี้ครับก็คือว่า เราเอา Select เอ ไอ feature เนี่ยไปครอบ Database นะครับแล้วก็ query ข้อมูลของ Database ที่เรามีอยู่ สมัยก่อนเนี่ยเราลองนึกภาพว่าเวลาเราจะ query Data ขึ้นมาอันนึง ถ้าเกิดพี่ๆ คนไหนเป็น Database Admin เนาะเราต้อง select from where ใช่ไหมครับ ดู query Database ขึ้นมา ตัว Select เอ ไอ นะครับจะช่วยให้การ query Database เนี่ยง่ายขึ้นนะครับโดยการที่เราป้อนเป็นภาษามนุษย์หรือ human language เนี่ยเข้าไป แล้วก็ตัว Select เอ ไอ จะไป convert จากภาษามนุษย์นะครับให้เป็น database sequence ให้ แล้วก็ดึงข้อมูลขึ้นมาให้นะครับรวมไปถึงเราสามารถ integrate กับในส่วนที่เป็น Apex นะครับในการทำในลักษณะที่เป็นแชทเข้าไป บอกว่าฉันอยากจะดู report แบบ real time หรือว่าฉันอยากจะให้ช่วยดูยอดขายรายเดือนแล้วพอสรุปออกมานะครับตัว Select เอ ไอ ก็จะทำงานควบคู่กับตัว Apex เนี่ยดึง report ออกมาในรูปแบบของตัวที่เรา prompt เข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ Database ที่เรามีอยู่บน AIS Cloud นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงว่าการทำ Modernize เนี่ยมันไปตอบโจทย์เรื่องของการลดค่าใช้จ่ายเนาะผมจะเรียนว่าบนบน AIS Cloud อะครับเรามีสิ่งที่เรียกว่าเป็น Flex Shape Model นะครับ Flex Shape Model เนี่ย ตอบโจทย์เรื่องไหนก็คือตอบโจทย์เรื่องของการที่เรา provisioning resource นะครับ เราสามารถ provisioning resource ตามการใช้งานอย่างแท้จริงได้นะครับ วันนี้เราเดินมาเราบอกว่าเราใช้แค่สี่ mem อ่าสี่ ซี พี ยู core memory สิบหก gig hard disk สองร้อย เราสามารถเลือกนะครับ provisioning แบบ flex shape ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาเรา provisioning แบบ flex shape อ่ะมันจะลดค่าใช้จ่ายลงไปนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้งานแบบ คลาวด์อื่น ๆ ที่เรียกว่าเป็น fix shape หรือว่าเป็น T-shirt size ลงไปนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ ลูกค้าเนี่ยประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการใช้งาน Cloud Consumption ไปได้นะครับ แล้วก็ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของการทำ Auto Scale เนาะเมื่อกี้ผมบอกไปว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันต้องรองรับการลดขยาย Resource ได้อย่างอัตโนมัตินะครับบน AIS Cloud นะครับเรา support ในเรื่องของการ เรียกว่าเป็น Auto Scaling เรา support ในเรื่องของการเพิ่มขยาย Workload อัตโนมัติ แบบแยกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Network Traffic นะครับลดเพิ่มขยายในส่วนของ Compute นะครับลดในส่วนเพิ่มขยายของ Database อันนี้ก็จะสามารถ ลดเพิ่มขยายโดยอัตโนมัติ สมมติว่าวันนี้เรามีโปรแกรมหรือว่าเรามีแคมเปญที่เราจะ launch ให้ลูกค้านะครับเราคงไม่ได้เลือก provisioning resource ให้มันมีขนาดใหญ่นะตั้งแต่วันแรกนะครับเราก็จะ provisioning ให้เหมาะกับการใช้งาน วันหนึ่งถ้ามันมี peak workload นะครับระบบก็จะมีการ auto scale ขึ้นอย่างอัตโนมัติ และถ้าหมดแคมเปญแล้วระบบก็จะมีการ scale down โดยอัตโนมัติ จะเห็นว่า จากกราฟนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะมีการ เพิ่มขึ้นลดลงนะครับตามการใช้งานทำให้ภาพรวมของการใช้งานคลาวด์ในแต่ละเดือนนะครับมันสามารถประหยัด cost ไปได้เมื่อเทียบกับการที่เรา config ไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้งานจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เรามีอยู่บน AIS Cloud เนาะก็ เดี๋ยวเราอันนี้ถ้าเกิดสมมติลูกค้าใช้งานบน AIS Cloud ของเรานะครับก็ ลูกค้าจะได้สิ่งที่เรียกว่าเป็น Tenant เนาะ ทุกอย่างนะครับหลังจากที่ทางทีม onboarding ของเราแล้วเนี่ยส่งมอบ Tenant ให้กับลูกค้าแล้วเนี่ย ตามตามหลักความปลอดภัยเราจะไม่ได้ access เข้าไป tenant ของลูกค้าแล้วนะครับทุกอย่างเนี่ยลูกค้าจะต้องเป็นคนบริหารจัดการด้วยตัวเองนะครับอันนี้ผมเข้าไปใน tenant ของผมเนาะก็ ใส่ username password เข้าไปนะครับ ก็เราจะมีการ apply ที่เป็น เอ็ม เอฟ เอ นะครับ Multi Factor Authent เนาะพี่ๆจะเลือกเป็นแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์ หรือว่าเราสามารถเลือกในลักษณะที่เป็นรูปแบบของ Mobile Fingerprint หรือว่าตัวที่เป็น Biometric บนบนบนเครื่องเราได้นะครับ ก็มันของผมมันก็จะเด้งมาที่โทรศัพท์ แล้วก็เราก็จะยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ตัวที่เป็น Cloud Tenant ของเรานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ AIS Cloud ที่ เวลาที่ลูกค้าใช้งานจริงๆเนี่ยก็จะได้รับหน้าตาแบบนี้ไปเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ที่ Thailand Region หนึ่งนะครับแล้วก็ ประมาณปลายปีเราก็จะมีการ launch ในส่วนที่เป็น Thailand Region สอง ให้กับ ลูกค้าใช้งานนะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เนื่องจากเราเป็นคลาวด์ที่เมื่อกี้ผมเรียนไปเป็นคลาวด์สำหรับคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีเมนูภาษาไทยนะครับให้ลูกค้านะครับเลือกเปลี่ยน ภาษาได้นะครับ เวลาเลือกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยปุ๊บ ทุกอย่างเมนูก็จะเป็นเป็นภาษาไทยให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมกลับมาเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ เอ่ออันนี้เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ลงลงไปในแต่ละตัวแล้วก็อาจจะไม่ได้ provisioning ให้ดูนะครับ แต่ว่าจะจะให้ดูว่า สิ่งที่ผมพูดมาวันนี้ มันใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าเป็น self provisioning สำหรับ ลูกค้าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมมุติว่าใช้งานแล้วมีปัญหานะครับ สามารถเปิด Service Request ผ่านตัว Portal ได้เลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Technical นะครับ มีปัญหาเรื่อง Billing ก็สามารถเปิดมาถามเรื่องบิลได้นะครับ มีปัญหาเรื่องของการเพิ่มลดการใช้งาน Resource ก็สามารถเปิดมาได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของการเปิดเคส บน Portal ตรงนี้อย่างที่ผมเรียนไปคือเรามี Engineer Support ยี่สิบสี่คูณเจ็ดนะครับ พี่ๆสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยมาได้เลย ก็จะได้เข้าใจเคสง่าย แล้วก็จะได้แก้ปัญหาได้ง่ายนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงพอดีผมเหลืออีก สอง นาทีเนาะ ก็จะมีเรื่องของตัว อย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับ ก็คือมันจะมีเรื่องของ Autonomous Database เนาะเราก็จะมีเรื่องของตัว Database ที่เรามีอยู่นะครับ เราสามารถ provisioning ตัวที่เป็น Autonomous Database เอ ไอ Database เลยได้เลยอยู่บนแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนของ เอ ไอ เอ็ม แอล นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปเรามี pre-trained model นะครับ ก็คืออมีเรื่องของ Speech to Text มีเรื่องของ Vision มีเรื่องของ Document ที่เป็น pre-trained model อยู่ข้างบนแพลตฟอร์มของเรานะครับ แล้วก็ ส่วน เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับพี่ๆสามารถเข้ามาดูในเรื่องของค่าใช้จ่าย Billing Subscription การใช้งาน Cloud แบบ Real Time ได้นะครับบนแพลตฟอร์ม แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะให้ดูก็คือในเรื่องของตัว Security นะครับที่เมื่อกี้ผมพูดถึง บน AIS Cloud Platform นะครับเรามี Tool Security ที่เรามี bundle มาให้ฟรีนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเขาก็จะคอยดูว่า configuration ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ security posture นะครับ config อุปกรณ์ config network ต่างๆเนี่ย config ได้อย่างถูกต้องนะครับ comply ตามหลัก security หรือเปล่านะครับเขาสามารถแนะนำเราได้ว่าสิ่งที่เรา config ไปเนี่ยอยู่ในหมวดที่เป็น critical หรือว่าเป็น high นะครับแล้วเขาก็จะมีการแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับให้เราเบื้องต้น อยู่บนอ่า portal นี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือเรื่องของตัว สักครู่นะครับ Cloud Advisor นะครับบนบน Cloud เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปก็คือว่าการใช้งาน Cloud เนี่ยเรา provisioning เท่าไหร่ แล้วก็เราใช้งานเท่าไหร่มันก็จะจ่ายเท่านั้น หรือว่าเป็น pay as you go model นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีการแนะนำในเรื่องของตัว cost management ให้เรานะครับ มีการแนะนำในเรื่องของ performance ว่าควรจะต้อง config ยังไงให้ cloud ที่เราใช้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุด หรือในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เราก็จะมีแนะนำในเรื่องของทำยังไงนะครับให้ configuration ที่เราใช้งาน cloud อยู่ปัจจุบันเนี่ย save cost มากที่สุดนะครับ อย่างตัวอย่างตรงนี้เองเนี่ยเขาก็จะบอกว่าผมสามารถประหยัดไปประมาณ สี่พัน บาท โดยการที่ไปลบ volume ที่มีมีการ create และไม่ได้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับของการใช้งานตัวตัว AIS Cloud นะครับ ก็ สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดสนใจเนาะเดี๋ยวเรามีอยู่บูธข้างหน้านะครับ แล้วก็อยากจะเรียนว่าสี่ key หลักๆ ที่อยากจะฝากพี่ๆไว้ทุกท่านก็คือเราเป็น Sovereign Cloud อย่างแท้จริงนะครับ เรามีแพลตฟอร์มที่รองรับในเรื่องของการลดเพิ่มขยายได้นะครับ แล้วก็เราเป็นแพลตฟอร์มที่มีตั้งแต่ IaaS มี PaaS แล้วก็มี Security นะครับ ครบจบอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ